เจ้าหน้าที่ยืนยันการส่งประเมิน เจ้าหน้าที่ยืนยันการส่งผลการประเมินนะคะ เข้ามาที่อยู่ระหว่างพิจารณาโดยกรรมการค่ะ เข้ามาแล้วปุ๊บ เราจะเห็นชื่อโครงการนะคะ เลขที่โครงการ ประเภทการพิจารณา ชื่อหัวหน้าโครงการนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแล แล้วก็รายละเอียดค่ะ กดเข้าไปที่รายละเอียดนะคะ สถานะตอนนี้จะเป็นกรรมการตอบรับพิจารณาโครงการนะคะ เจ้าหน้าที่เข้ามาเช็คกรรมการที่แท็บเมนูด้านซ้ายค่ะ เลือกกรรมการนะคะ กดเข้าไปค่ะ เลือกกรรมการพอกดเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นชื่อนามสกุลกรรมการตำแหน่งของกรรมการนะคะ แล้วก็สถานะของกรรมการนะคะ ว่าส่งผลประเมินหรือยัง โครงการนี้กรรมการส่งผลประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เจ้าหน้าที่ก็กดอัปเดตกรรมการตอบรับพิจารณาโครงการเรียบร้อยนะคะ ยืนยันกรรมการตอบรับพิจารณาโครงการค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ยืนยันการตอบรับพิจารณาโครงการของกรรมการเรียบร้อยนะคะ สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอกรรมการส่งผลประเมินค่ะ เรามาเช็คที่แถบเมนูด้านซ้ายนะคะ ผลการประเมินจากกรรมการค่ะ ผลการประเมินจากกรรมการนะคะ ก็จะมีชื่อกรรมการค่ะ ตำแหน่งกรรมการ สถานะ ส่งแบบประเมินนะคะ ส่งมาวันที่เท่าไหร่ คอมเมนต์จากกรรมการมีอะไรบ้างค่ะ เจ้าหน้าที่กดส่งผลการประเมินของกรรมการค่ะ กดเลือกส่งผลการประเมินโครงการเพื่อรอบรรจุวาระการประชุม แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกเรียบร้อยแล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอบรรจุวาระการประชุมค่ะ เลื่อนลงมาจะเจอปุ่มบรรจุวาระการประชุมค่ะ เลือกการประชุมที่จะบรรจุวาระนะคะ จะเป็นการประชุมที่เจ้าหน้าที่ไปสร้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ วาระการประชุมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็สามารถเลือกวาระที่จะเข้าประชุมได้เลยนะคะ บรรจุวาระการประชุมเสร็จเรียบร้อยค่ะ